เอามาสี
นี่เลย
เอามาสีเลยก็ได้เพราะเราปล่อยก่อน
อ๋อถ้า เครื่องนี้มันเร่งไม่ได้ นั่งไปแห้ง
นี้ก็ได้ทำการนะครับทดลองนะครับในตัวเครื่องอันนี้ก็ คัดข้าวปลูกก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะมาทำการ สีข้าวนะครับผมเดี๋ยวตามมาดูนะครับผมว่าการใช้งานของตัวเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับผม ข้าวลีบนะครับผม จะประมาณนี้นะครับก็คัดได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ ก็สามารถคัดได้ทั้งสองช่องทางนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลเม็ดหญ้านะครับ เม็ดหญ้าแล้วก็จะมีพวกข้าวลีบบางส่วนนะครับปะปนลงมานะครับผมก็จะแยกออกได้เหมือนกันนะครับ ครับก็ เสร็จแล้วนะครับหลังจากการสีเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะมาขอสัมภาษณ์นะครับ มาขอสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่นะครับว่าการสีนะครับหลังจากใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวผม
ก็ดีข้าวปลายก็ได้ข้าวสวย
ครับ
<laughs> ว่าดิ
ข้าวสารก็สวย ลำก็ได้ นี่ นี่สีสวยมากเลยจ้าเนี่ยนี่นี่สีแป๊บเดียวเอง
อันต้นนะห้ำ
นี่ไม่ใช่เวลานาน
นะครับ
อืม
ได้ข้าวออกมาได้หุงเลย
ใช่ครับ ก็ถือว่าสวยนะครับผมข้าว
จ้าสวยได้หุงข้าวได้หุงเลยไม่
นะครับ แล้วเรื่องการใช้งานนะครับใช้ยากหรือง่ายยังไงบ้าง
ง่ายจ้ะ
ใช้ง่ายไหมครับ
ยัง
เสียบปลั๊กแล้วก็ใส่ข้าวไปก็ขัดข้าวก่อนที่แรกขัดข้าวก่อนเนาะ แล้วก็เราก็ต้องเอาข้าวเนี่ยมา
ครับ
ใส่กระแจงแล้วก็ค่อยสีทีหลัง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับถูกนะครับ
แล้วก็เป็นข้าวสารออกมาได้ข้าวปลายแล้วก็ได้ลำ
ว่าเอาว่าเอา
ครับผม
จ้ะ
แล้วก็เรื่องพวกของแถมของอะไรเนาะก็มีให้ครบ
ของแถมก็มีร่ม มีอะไร
อันนี้บ่ได้เปิดมีอันยัง
มีเสื้อ
เห็นเออ
นะครับม
เออ
จ้ะ
ีให้ไปครบเลยนะครับผม
ค่ะ
สรุปว่านะครับผมวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ส่งสินค้านะครับเครื่องสีข้าวชัยโยนะครับของทางบริษัทสามยอดมอเตอร์นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณแม่คุณพ่อมากนะครับผมที่อุดหนุนสินค้าของทางโรงงานเรานะครับผม
ค่ะ
มีปัญหายังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับผม
ค่ะ
นะครับ